สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชค ครับเช้ามื้อนี้ครับสิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางครับ ของเซียนมหาชัยครับ ประจำงวดวันที่ 1 กันยายนครับ 2566ได้พูดคุยกันนะครับได้โทรคุยกันนะครับเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับ มื้อเช้านี้แบบด่วนๆกัน แล้วก็เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับ สำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดถัดไปนั่นนะครับทางช่องเฮาเอาตัวเลขแนวทางครับของเซียนมหาชัยมาลงอยู่นะครับเลขวิ่งมาอยู่นะครับเลขวิ่งมาอยู่นะครับ มา8นะครับวิ่งนะครับ แนวทางตัวเลขครับงวดนี้นะครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วครับแยกบนแยกล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ครับคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง ครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของเซียนมหาชัยงวดนี้1กันยานะครับเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นแล้วนะครับ ก็ถือว่างามนะครับ มีบนมีล่างแยกบนแยกล่างให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ เดี๋ยวทางช่องเฮา นะครับสิโซ่ตัวเลขนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ชมกันว่าน่าติดตามกันส่ำใด นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนมหาชัยครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเพิ่นได้ส่งมาให้แล้วเมื่อเช้านี้ใหม่ๆสดๆกันเลย นะครับว่าสิมีตัวใดแน่ตัวเลขสิถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องกันส่ำใด เข้าไปเบิ่งเป็นแนวทางพร้อมๆกันครับ ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้นำนะครับ เบิ่งกันให้ชัดเจนนะครับเซียนมหาชัยครับ1กันยายน 2566 ครับ เด่นบนครับ 056 ครับเด่นบน 056 แล้วก็มีสุด3ตัวครับมี2สุดฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องพร้อมนะครับ มีครับ469 459สำหรับสุด3ตัว เพิ่นเด่นไปที่459นะครับ คุณพ่อคุณแม่ อยากตัดเลนนำกระไดนะครับ แนวทางครับ มีครับดังต่อไปนี้นะครับ มีครับ02 04 05 06 95 65 ตัวกันนั่นคือ 64 นะครับ ตัวกันคือ 64 นะครับ นี่เป็นแนวทางสำหรับชุดบนของเซียนมหาชัยเฮา คุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกัน สำหรับชุดบนนะครับเด่นไปที่ 65 กับ 95 นะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักชอบตัวที่เพิ่นบ่เด่นบ่เน้นนะครับก็สามารถพิจารณาได้ นะครับเพราะว่าแนวทางเด่นงวดนี้มี 3 ตัว ครับมี 0 มี 5 มี 6 นะครับมี 0 มี 5 มี 6คุณพ่อคุณแม่มักชอบคู่ใด นะครับ สามารถพิจารณาได้นะครับสำหรับชุดบน นะครับ เฮามาเบิ่งชุดล่างกันนะครับ ล่างวิ่ง 5 เม็ดเดียวนะครับวิ่ง 5 เม็ดเดียว นะครับแล้วก็แนวทางครับมี 50 51 52 53 59 ครับ เพิ่นเด่นไปที่53กับ59นะครับสำหรับชุดล่างนะครับ53กับ59หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักคู่ใดนะครับพิจารณาได้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับ ของเซียนมหาชัย นะครับแคปหน้าจอไว้พิจารณากัน สำหรับพูดคุยกันนะครับมื้อเช้านี้นะครับโทรพูดคุยกันเซียนมหาชัยเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้อครับ FC เพิ่นฝันดีครับ เพิ่นว่าแนวทางตัวเลขอาจสิอยู่แล้วนะครับถ้าฝันแบบนี้นะครับแนวทาง ก็คือเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยว ทางแอดนะครับสิทวนตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเด่นบนนะครับ มี0มี5มี6ชุด3ตัวครับมี2ชุดนะครับชุด3ตัวบน มี4 6 9 4 5 9นะครับ สำหรับชุด3ตัวเซียนมหาชัยครับเด่นไปที่4 5 9นะครับ ชุด2ตัวครับมีครับ02 04 05 06 95 65ตัวกันนั่นคือ64นะครับตัวกันคือ64ครับแนวทางเด่นไป2คู่ครับ สำหรับชุดบน เด่นไป65กับ95นะครับ นี่เป็นชุดบน มักชอบพิจารณากันได้นะครับ หรือว่า FC คุณพ่อคุณแม่ มักชอบตัวที่เพิ่นบ่เด่นกับบ่เป็นหยังครับสามารถจัดได้รีบจับ รัฐบาล ลอตเตอรี่รัฐบาลไว้ได้เลยนะครับ สำหรับชุดล่างนะครับ วิ่ง 5 เม็ดเดียวนะครับ วิ่งล่าง 5 เม็ดเดียวครับ แนวทางมี 5 คู่นำกันนะครับ มี 5 ชุด 5 คู่ มี 50 ครับ 51 52 53 59 เด่นไปที่ 59 กับ 53 นะครับ เอามักชอบเฮาก็จั่งตามครับ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับ ของเซียนมหาชัยครับ 1 กันยา เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง เพราะว่าเซียนมหาชัยนี่ก็เป็นนะครับเซียนผู้หนึ่งนะครับที่ทางช่องเฮานะครับได้เอาลงประจำ คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามก็คือสิรู้กันดี หลังจากห่างหายกันไปนานพอสมควร กลับมาใหม่แล้วนะครับ เซียนมหาชัยนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ทุกท่าน ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำงานนะครับ ให้แอดมินนะครับ ช่องน้อยๆนะครับ ได้มีกำลังแรงใจ หาคลิปแนวทางเด็ดๆดังๆ มาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ครับ สุดท้ายนี้ครับ ตัวเลขแนวทางหวังว่าคือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ของเซียนมหาชัยครับ 1 กันยา 66 นะครับ ครับ หลังจากได้รับเบิ่งรับชมนะครับ แนวทางตัวเลขครับของเซียนมหาชัยเป็นที่เรียบร้อย คุณพ่อคุณแม่เฮามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณากันเด้อครับ ถือว่าแนวทางนะครับก็งามอยู่นะครับ ทางแอดมินก็เบิ่งแล้วก็งามนะครับ แนวทางตัวเลขงวดนี้ของเซียนมหาชัยนะครับ คุณพ่อคุณแม่มักชอบตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับ เลขวิ่งเลขเด่นของเพิ่น หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มีตัวเลขที่มักที่ชอบอยู่แล้วนะครับ ลองมาจับใส่กัน งวดที่ผ่านมาก็แตกนะครับ เลขวิ่งของเซียนมหาชัยนะครับ ก็เข้านะครับ ลองจับคู่กันได้ เพื่อคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ มีตัวเลขมักชอบอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงแนวทางสิบ่พลาดข่าวสารกัน สุดท้ายนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง โชคๆ มันๆ ร่ำรวยสุผู้สุคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ